สวัสดีครับ วันนี้มหาเชฟมาแนะนำวิธีการใช้ภาพนิ่ง สร้างเป็นคลิปเรียลนะครับ เพื่อเปิดค่าการมองเห็น และเป็นการทำครั้งเดียวได้ถึงสองเด้งนะครับ แล้วก็ เฟซบุ๊ค สนับสนุนด้วยนะครับ ไปดูวิธีการทำพร้อมกันเลยครับ เมื่อเราโพสต์ภาพนิ่งออกไปแล้ว เฟซบุ๊ค ก็จะสนับสนุนให้เราทำคลิปนะครับ เราก็เข้าไปทำเลยครับ รูปภาพที่โพสต์ไว้เมื่อกี้ก็จะมาขึ้นนะครับ เราจะสร้างเป็นคลิปเรียวก็กดตรงแก้ไขนะครับ เพื่อย่อยขยายรูปภาพให้สั้นลงนะครับ เขาก็จะเลือกให้เราตั้ง สิบห้า วินะครับ แต่ละภาพครับมันจะยาวเกินไปแล้วก็เลื่อนๆลงมาครับนี่ครับเลื่อนให้มันเหลือแค่สองวิสามวิหรือสี่วินี่ครับ พอดีครับ ผมจะเลือกเป็นประมาณสามวินะครับ ภาพนิ่งแต่ละภาพเนี่ยจะเลือก <coughs> ให้เป็นสามวินะครับนี่ครับ สามารถที่จะย่อขนาดลงได้ครับ ตามลูกศรนะครับ กดเลื่อนลงมาครับ กดตรงไอ้ปุ่มนะครับ เลื่อนลงมานี่นะครับ ข้างล่างนะครับ นี่ก็จะได้เป็นเก้าวินะครับ อย่างละสามวิครับ เนี่ยครับ ภาพมันก็จะขึ้นไวนะครับ ผมเลือกแค่สามรูปที่ผมโพสต์เมื่อกี้นะครับ รูปภาพก็จะเริ่มใส่ข้อความครับ ตรง เอ เอ นี่ครับ ใส่ข้อความแตะเข้าไปก็จะเลือกสิ่งที่ได้ครับ กับข้าววันนี้ครับ ผมเลือกชื่อนะครับ ให้มันอยู่ในคลิปนะครับ เป็นแถบสีขาวครับ แถบพื้นหลังสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วก็จะใส่สติกเกอร์ซะหน่อย วันนี้เป็นวันพุธ อ้าว ใส่วันพุธก็แล้ว หรือจะใส่อะไรก็แล้วแต่เรานะครับ หาสติกเกอร์ที่มันเหมาะสมครับ วันพุธมาแล้วจะเพิ่มเสียงหรือพากย์เสียงก็ได้นะครับ ไปที่เพิ่ม voice overlay ครับ เราก็เลื่อนเข้ามาจุดเริ่มต้นแล้วก็กดข้างล่าง แล้วก็พากย์เสียงใส่ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปครับ ก็คำอธิบายคลิปนะครับ ก็จะบอกว่าอาหารวันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ ให้มันสอดคล้องกับรูปภาพคลิปที่เราทำอร่อยมากผมก็จะอาหารวันนี้อร่อยมาก พิมพ์เข้าไปก็ใส่แฮชแท็กครับ เมื่ออธิบายคลิปแล้วก็ใส่แฮชแท็กลงไปเลยครับ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นเพื่อ search คนอื่น search มาจะได้เห็นนะครับแฮชแท็กที่เราใส่ลงไปอาหารเช้าวันนี้จะมีอะไรครับ ไข่ดาว แล้วก็แฮชแท็กเป็นต้มยำ ไม่จำกัดนะครับ อยู่ที่เราใส่ แต่ว่าจะใส่เยอะเกินไปมันก็เกะกะซะเปล่าๆครับ ผมใส่เพื่อการค้นหาที่แม่นยำครับ ใส่แค่สามพอครับ แล้วก็กดยืนยันแล้วอัปโหลดรูปภาพเลยนะครับนี่ มันก็จะอัปโหลดรูปภาพเสร็จเรียบร้อยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แล้วกดแชร์ออกไปเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้ตัวท่านเองด้วยนะครับ แล้วก็แชร์เท่ากับได้บุญครับ ขอบคุณครับ